ในความมืดของป่า เสียงคำรามที่ไม่มีใครเคยได้ยิน ดวงตาสีแดงที่จ้องมองคุณ ราวกับจับทุกความกล้าและความกลัว ทุกก้าวอาจเป็นก้าวสุดท้าย และทุกเสียงฝีเท้าอาจหมายถึงความตายที่รออยู่เบื้องหน้า คุณจะรอดหรือถูกกลืนไปกับมหิงสาป่านรก เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนาน มันคือความจริงของความสยองที่รอคุณอยู่ ตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านในอย่าพลาด กดดูจนจบแล้วมาร่วมเผชิญหน้ากับป่านรกถ้าคุณกล้า ค่ำคืนปกคลุมป่ามืดสนิท เสียงลมกระซิบผ่านยอดไม้ทำให้หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ กลิ่นชื้นของดินและใบไม้เน่าโชยเข้าจมูก แต่เสียงที่ทำให้เขาหวาดผวาคือเสียงฝีเท้าหนักๆกำลังเคลื่อนใกล้ เขาเดินอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวเท้ากดลงบนพื้นป่าอย่างเบา แต่เสียงใบไม้แตกกระจายใต้ฝ่าเท้าของเขากลับดังชัดเจน เหมือนมีใครสอดส่องอยู่ทุกมุม สายตาเขาลากมองความมืด ดวงตาที่ปรับสภาพเข้ากับความมืดเริ่มเห็นเงาใหญ่เคลื่อนตัว ร่างของมหิงสาสีดำสนิทมันยืนอยู่ท่ามกลางหมอก ดวงตาแดงก่ำเหมือนไฟนรกมองตรงมาที่เขา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆของสัตว์ร้าย กลิ่นคาวเลือดลอยมากับลม ความหวาดกลัวพุ่งทะลุขอบเขตความคิด จู่ๆมหิงสากระโจนออกมา พื้นดินสั่นสะเทือนกับแรงเท้าที่กระแทก ใบไม้และกิ่งไม้หักกระจัดกระจาย เขาหลบไม่ทันเสียงคำรามก้องอยู่ทั่วป่า เหมือนมีวิญญาณแค้นอาฆาตร่วมโหยหา ร่างของเขาเซไปชนกับต้นไม้ใหญ่ หัวใจเต้นรัวจนแทบแตก เขาพยายามหาทางหนี แต่ทุกทิศทางเต็มไปด้วยความมืด และร่างดำมืดที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกวินาที ในความมืดนั้นเสียงกระซิบแปลกๆดังก้องอยู่รอบตัว เจ้าจะหนีไม่พ้น ความตายรอเจ้าอยู่ที่นี่ สายตาเขาเหลือบไปเห็นร่องรอยเลือดเก่าบนพื้น มันพาเขาเข้าไปสู่กับดักของมหิงสา และก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้ เขารู้สึกเหมือนเวลาในป่าหยุดหมุน ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเหมือนถูกขยายหลายเท่า ลมพัดแรงจนกิ่งไม้ฟาดใส่หน้าเขา แต่หัวใจกลับเต้นเร็วกว่าเสียงพายุ มหิงสากระโจนเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที มันส่งเสียงคำรามต่ำๆราวกับคำสาป ดวงตาแดงก่ำส่องแสงในความมืด ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกอนูของร่างกาย เขาพยายามวิ่งผ่านป่าหนาทึบ แต่รากไม้และโคลนทำให้ล้มไม่เป็นท่า เสียงมหิงสาตามมาจนเหมือนอยู่เหนือหัว และทันใดนั้นเงาของมันลอยขึ้นเหนือเขา ราวกับมันกลายเป็นภูตผีแห่งป่านรก กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นจนแทบขาดอากาศ เขาหอบหายใจแรงพยายามหาที่ซ่อน แต่ป่าไม่มีทางออก ทุกก้าวที่วิ่งเหมือนถูกดึงกลับไปยังจุดเริ่มต้น จู่ๆเสียงฝีเท้ากระแทกดินหยุดกึก ความเงียบเข้าปกคลุมเหมือนป่ากำลังกลืนเขา เขาหันไปมองและเห็นร่างมหิงสานอนรออยู่ในแสงจันทร์ เลือดเปื้อนตามตัวมัน และทันใดนั้นเสียงคำรามแหลมสูงดังขึ้น เหมือนประกาศถึงความตายที่รออยู่ เขารู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านคอ และเสียงกระซิบข้างหูเขา เจ้าจะหนีไม่พ้นความแค้นนี้จะตามเจ้าไปทุกหนแห่ง ความมืดเริ่มกลืนสายตาเขา หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ เขารู้ว่าในป่านรกแห่งนี้ ไม่มีใครรอดพ้นจากมหิงสาผู้แค้นอาฆาต เขารู้สึกเหมือนร่างตัวเองถูกตรึงอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและความชื้นของป่า และในความมืดนั้นเขาเห็นเงาดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ มหิงสาเริ่มเดินรอบตัวเขา ดวงตาแดงก่ำฉายแสงราวกับไฟนรก เสียงคำรามต่ำๆสั่นสะเทือนอากาศรอบตัว ทำให้ขนลุกทุกเส้นบนร่างกาย เขาพยายามลุกขึ้นวิ่งหนี แต่รากไม้พันขาเขาแน่น ล้มลงไปกับพื้นดินเปียกชื้น มหิงสากระโจนเข้ามาใกล้ แรงลมจากร่างมันกระแทกจนล้มคว่ำไปกับโคลน และทันใดนั้นเสียงคำรามกลับเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบา ราวกับมีวิญญาณโหยหวนอยู่ในป่า เขามองไปรอบๆเห็นหมอกหนาปกคลุม ทำให้ร่างมหิงสาดูเหมือนลอยอยู่เหนือพื้น และเมื่อมันเคลื่อนเข้ามาใกล้มากที่สุด เขาก็เห็นร่องรอยของความตายที่ผ่านมา โครงกระดูกของสัตว์ป่ากระจัดกระจาย และบนพื้นโคลนรอยเท้าของเขาเองค่อยๆจางหาย เหมือนป่ากำลังกลืนเขาไป หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด ความหวาดกลัวเข้าครอบงำจิตใจ เขารู้แล้วว่าในป่านรกแห่งนี้ ไม่มีใครรอดพ้นจากมหิงสาผู้แค้นอาฆาต และทันใดนั้น เงามืดหนึ่งพุ่งเข้ามา ดวงตาแดงฉายแสงเหมือนลุกเป็นไฟ ทุกเสียงรอบตัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นรัว เขาเงยหน้าขึ้นพร้อมรับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกแรงดูดของป่ากลืนเข้าไป มหิงสายังเคลื่อนไหวใกล้เขาอย่างช้าๆแต่หนักแน่น ทุกก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน และเสียงคำรามต่ำๆยังสั่นสะเทือนเข้าหัวใจ เขาพยายามคลานหนี แต่โคลนเหนียวเหนอะหนะร่างกาย รากไม้พันขาเขาแน่น เหมือนป่ากำลังจับเขาไว้ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและความชื้นของป่า ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของมหิงสา เสียงกระซิบเบาๆคล้ายมีใครอยู่ใกล้ เจ้าหนีไม่พ้น เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน ทำให้ขนลุกทุกเส้นบนร่างกาย เขาหันไปมอง และเห็นร่างดำเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางหมอก ร่างนั้นหายวับไปเหมือนกลืนเข้าไปกับเงามืด แต่เพียงพอให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในป่านรกนี้ มหิงสากระโจนใกล้ขึ้นอีก แต่ครั้งนี้มันไม่ได้โจมตีทันที เหมือนรออะไรบางอย่าง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก สายตาเขาเหลือบไปเห็นเงาร่างอีกด้านของป่า ร่างนั้นมีดวงตาสีแดงฉายแสงเหมือนมหิงสา และมันไม่ได้เป็นเพียงหนึ่ง ความสยองเริ่มเข้าครอบงำ เขารู้แล้วว่ามหิงสาไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ร้ายธรรมดา มันคือวิญญาณแค้นอาฆาตที่ปกคลุมป่าทั้งหมด และเขากลายเป็นเหยื่อรายล่าสุด เขารู้สึกเหมือนถูกป่ากลืนทุกความหวัง มหิงสาหลายตัวล้อมรอบเขาอยู่ ดวงตาแดงฉายแสงท่ามกลางหมอกหนา เสียงคำรามผสมกับเสียงลมทำให้หัวใจแทบระเบิด เขาพยายามลุกขึ้นแต่แรงกดดันจากรากไม้และโคลนทำให้ล้มคว่ำ ทุกครั้งที่เขาพยายามลุกขึ้นมหิงสาจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ราวกับมันอ่านทุกความคิดของเขา ทันใดนั้นเสียงแหลมสูงดังขึ้น เหมือนเสียงวิญญาณกรีดร้องโหยหวน ความมืดรอบตัวเขาเริ่มสั่นสะเทือน หมอกหนาคล้ายถูกลมพัดให้หมุนวน และมหิงสาทั้งหมดหายวับไปในความมืดชั่วขณะ เขาหายใจแรงมองไปรอบตัว แต่ความสงบเพียงชั่วครู่เท่านั้น เพราะทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่ปรากฏตรงหน้า ดวงตาสีแดงฉายแสงราวกับไฟนรก มันไม่ใช่มหิงสาธรรมดาอีกต่อไป มันคือวิญญาณแค้นอาฆาตแห่งป่านรก เขาก้าวถอยหลังจนชนต้นไม้ใหญ่ หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด และในวินาทีนั้นร่างดำสูงใหญ่พุ่งเข้ามาใกล้ แรงลมจากร่างมันทำให้ใบไม้กระเด็นฟุ้ง เขารู้ว่าไม่มีทางหนี และเสียงคำรามต่ำๆก้องอยู่ในหัวใจเขา เจ้าจะไม่รอดจากป่านรกนี้ สายตาเขาเบิกกว้างสติเริ่มพร่าเลือน ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท และเสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงหัวใจเขาเต้นรัวในความว่างเปล่า เขาตื่นขึ้นมายังมีสติแต่ร่างกายอ่อนแรง หมอกหนาเต็มป่ารอบตัว และเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ยังคงสร้างความหวาดหวั่น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนยังเคลื่อนไหวอยู่ ราวกับป่ากำลังสังเกตเขาอยู่ เขาพยายามลุกขึ้นช้าๆ แต่พื้นโคลนเหนียวเหนอะรองเท้าและขา ดวงตาเขาสำรวจทุกเงามืด และแล้วเขาเห็นร่องรอยเท้าที่ไม่ใช่ของมหิงสา เท้าที่ใหญ่เกินกว่ามนุษย์ และพุ่งตรงมาทางเขาอย่างช้าๆ หัวใจเขาเต้นแรง เขารู้สึกถึงพลังลึกลับบางอย่างปกคลุมป่า เสียงกระซิบเบาๆก้องอยู่ในหัว เจ้ามาถึงแล้วถึงเวลาชดใช้แค้น เขาพยายามวิ่งหนี แต่ทุกเส้นทางดูเหมือนหมุนวนๆกลับไปยังจุดเดิม ราวกับป่ากำลังหลอกล่าเขา และทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงกำฉายแสงเหมือนไฟนรก มหิงสาทุกตัวรวมร่างเป็นหนึ่ง สร้างความมืดมิดที่เขาไม่อาจหนีได้ ความหวาดกลัวครอบงำจิตใจ แต่เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างข้างใน เหมือนมีเสียงลึกลับกระซิบเตือน อย่ายอมแพ้ใช้ใจนำทาง เขารวบรวมความกล้า มองเข้าไปในความมืดตรงหน้ามหิงสา และทันใดนั้นเขาเห็นร่องรอยแสงเล็กๆ เหมือนสัญลักษณ์บางอย่างซ่อนอยู่ในหมอก มันคือหนทางหรือกับดัก เขาต้องตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเข้าไปหรือยอมแพ้ในป่านรก เขาก้าวเข้าไปใกล้แสงเล็กๆในหมอก หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ทุกฝีเท้าที่ย่างเข้าไปเสียงโคลนแตกกระจายชัดเจน แต่เขาไม่สนเพราะรู้ว่านี่คือหนทางเดียวที่จะรอด ทันใดนั้นเงามืดของมหิงสาโผล่ขึ้น ดวงตาแดงกำฉายแสงราวกับไฟนรก มันคำรามต่ำๆ เหมือนประกาศว่าความตายกำลังใกล้เข้ามา แต่เมื่อเขาเอื้อมมือไปจับแสงนั้น ปรากฏว่ามันเป็นยันเก่าที่สลักด้วยอักขระลึกลับ สายลมเย็นพัดผ่านตัวเขา เสียงคำรามของมหิงสาค่อยๆเบาลง หมอกหนาเริ่มจางหาย และร่างมหิงสาค่อยๆลอยขึ้น แล้วหายวับไปในความมืด เขาหายใจแรงมองไปรอบตัว ป่าที่เคยมืดมิดและน่ากลัว กลับค่อยๆสงบลง แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงอยู่ในใจเขา เขารู้แล้วว่ามหิงสาไม่ได้หายไปจริงๆ มันเพียงซ่อนตัวรอวันกลับมาสู่ผู้ที่กล้าเข้าไปในป่านรก เขาก้าวออกจากป่า แต่ทุกฝีเท้ายังคงรู้สึกถึงสายตาแดงก่ำคอยจับจ้อง และเสียงลมแผ่วเบากระซิบว่า แค้นอาฆาตไม่เคยสิ้นสุด หลายเดือนผ่านไป เขายังคงฝันถึงเสียงคำรามและดวงตาแดงของมหิงสา ทุกครั้งที่หลับเหมือนป่ากลับมาหลอกหลอน และเสียงกระซิบแผ่วเบาในหัวใจยังดังอยู่ไม่หาย วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายปริศนา ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงรอยดวงตาแดงกับสัญลักษณ์เดียวอยู่บนซอง ใจเขาเต้นแรงทันที รู้สึกถึงพลังลึกลับที่เรียกให้กลับสู่ป่าอีกครั้ง เขายืนอยู่หน้าป่าที่เคยเป็นป่านรก ความทรงจำเก่ากลับเข้ามาอย่างชัดเจน เสียงลมกระซิบเสียงใบไม้หัก และกลิ่นคาวเลือดที่คุ้นเคย ทันใดนั้นหมอกหนาเคลื่อนตัวเข้ามา ร่างมหิงสาโผล่ขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้คำราม มันยืนเฉยๆ ดวงตาแดงฉายแสงราวกับท้าทาย เขารู้แล้วว่ามหิงสาไม่ได้รอแค่เขา มันรอเพื่อทดสอบผู้ที่กล้าเข้ามาในป่านรก และครั้งนี้เขาจะต้องเลือก จะสู้หรือหนีเพื่อต่อสู้กับแค้นอาฆาตที่ไม่สิ้นสุด สายลมเย็นพัดผ่าน หมอกหนาคลี่ออกเป็นทางเดินสู่ความมืด และเสียงคำรามแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากล้าหรือจะหนี หัวใจเขาเต้นแรง และเขาก้าวเข้าสู่ความมืดพร้อมกับความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาก้าวเข้าสู่ความมืดของป่าอีกครั้ง สายลมพัดแรงจนใบไม้สั่นสะเทือนราวกับกระซิบเตือน หมอกหนาปกคลุมทุกเส้นทาง ทำให้ทุกฝีเท้าของเขาฟังเหมือนดังก้องสะท้อนในป่า ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นสิ่งใดชัดเจน เพียงแค่เงาดำเคลื่อนผ่านหมอก ดวงตาแดงฉายแสงเรืองรองราวกับไฟนรก เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากป่ารอบตัว เหมือนทุกต้นไม้ทุกกิ่งไม้กำลังคอยจับเขาไว้ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แต่เขาต้องเดินต่อ เพราะสัญชาตญาณบอกว่านี่คือหนทางเดียวที่จะรอด จู่ๆเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นใกล้ข้างหูเขา มันชัดเจนเหมือนมหิงสากำลังยืนข้างๆ เขาหันไปเห็นร่างมหิงสาสีดำสนิท ดวงตาแดงก่ำมองตรงมา และทันใดนั้นมหิงสาก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขาหลบไม่ทัน แต่ก่อนที่จะถูกจับ ยันเก่าที่เขาพกไว้กระพริบแสงจางๆ และทันใดนั้นมหิงสาถอยออกอย่างกระทันหัน ราวกับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เขาไม่ได้เข้าใจ หมอกหนาเริ่มจาง และเสียงคำรามแผ่วเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เขาหายใจแรงมองไปรอบตัว และเห็นทางเดินสว่างบางๆโผล่ออกมา ราวกับป่าเองกำลังชี้ทางให้เขาไปต่อ แต่เขารู้ดีนี่ไม่ใช่จุดจบ มหิงสาและแค้นอาฆาตในป่านรกยังไม่หายไป มันเพียงซ่อนตัวรอวันทวงคืน และเขาต้องเตรียมใจสำหรับบททดสอบครั้งใหม่ เขาก้าวเข้าไปตามทางเดินสว่างบางๆ แต่ความสงบที่เห็นไม่ใช่ความปลอดภัย ทุกกิ่งไม้ทุกใบไม้เหมือนขยับตัว ดวงตาสีแดงส่องประกายอยู่ในเงามืดรอบตัวเขา เสียงฝีเท้าเบาๆดังตามหลังเขา แต่เมื่อหันกลับไม่มีใครอยู่ ความกลัวเริ่มก่อกุมหัวใจ เขารู้แล้วว่าป่านรกนี้มีชีวิตของมันเอง ทันใดนั้นหมอกหนากลับเคลื่อนตัวรวดเร็ว เงามืดหลายเงาปรากฏขึ้น และมหิงสาสีดำสนิทหลายตัวโผล่มา ดวงตาแดงกำฉายแสงเรืองรอง เสียงคำรามทวีความดังก้องกังวาน เหมือนป่าทั้งป่ากำลังคำรามพร้อมกัน เขาหายใจแรงพยายามหาที่หลบ แต่ทางรอบตัวถูกปิดตายด้วยเงามืดและโคลนเหนียว ทุกฝีเท้าที่เคลื่อนไหวทำให้ดินสั่นสะเทือน และสายลมเย็นพัดผ่านเหมือนป่ากำลังกระซิบเตือนเขา ทันใดนั้นแสงเล็กๆที่เขาเคยพบปรากฏขึ้นอีกครั้ง ราวกับบอกทางให้เขา แต่ทางเดินนั้นเต็มไปด้วยเงามืดและความไม่แน่นอน เขารู้ดีว่าถ้าเดินผิดอาจไม่มีวันรอดกลับออกมา หัวใจเต้นแรง ทุกประสาทสัมผัสเตรียมพร้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขาก้าวไปช้าๆ สายตาจับจ้องไปที่แสงนั้น และทันใดนั้นเสียงคำรามสูงแหลมดังขึ้นราวกับฟ้าผ่า เขารู้ทันทีมหิงสาไม่ได้อยู่เพียงตัวเดียว เขาก้าวตามแสงเล็กๆไปในความมืด หมอกหนาปกคลุมรอบตัวเหมือนปกป้องความลับของป่า เสียงคำรามของมหิงสาที่แผ่วเบาก่อนหน้านี้กลับดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นตามมาไม่ใช่ของเขา เขาหยุดชะงัก ความเงียบที่เกิดขึ้นทำให้ทุกลมหายใจชัดเจน ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับมีใครเดินผ่านเหนือศีรษะ เขาสัมผัสถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนป่ากำลังพาเขาไปยังจุดที่มันต้องการ ทันใดนั้นเงาดำสูงใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้า ดวงตาแดงกำฉายแสงราวกับไฟนรก มหิงสาหลายตัวรวมร่างเป็นหนึ่ง เสียงคำรามก้องกังวานเหมือนสะท้อนจากทุกมุมป่า หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด เขาหันไปมองทางด้านหลัง และเห็นแสงที่เขาตามมานั้นเริ่มกระพริบราวกับมีชีวิต เหมือนป่ากำลังสื่อสารกับเขา นี่คือโอกาสเดียวที่จะรอด แต่ก็เป็นกับดักที่ไม่อาจเดาได้ เขารวบรวมความกล้าก้าวเข้าไปใกล้แสง ทันใดนั้นมหิงสาพุ่งเข้ามาใกล้ แต่แสงนั้นกลับขยายกว้าง และสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เพียงแสง แต่เป็นร่างสูงของมหิงสาที่แยกออกเป็นหลายตัว มันกรีดร้องแผดเสียงแหลมทุ้ม ราวกับประกาศว่าบททดสอบในป่านรกเพิ่งเริ่มขึ้น เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งเดียว ป่านรกยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และมหิงสาผู้แค้นอาฆาตรอเขาอยู่ทุกย่างก้าว เขาก้าวเข้าไปใกล้แสงที่ส่องอยู่ในหมอก แต่หมอกกลับเคลื่อนตัวราวกับมีชีวิต ทุกก้าวของเขาดูเหมือนถูกรั้งเอาไว้ และเสียงฝีเท้าของมหิงสาที่ตามมาข้างหลังหนักขึ้นทุกวินาที ทันใดนั้นเงามืดหลายเงาปรากฏรอบตัวเขา ดวงตาแดงกำฉายแสงเรืองรอง เสียงคำรามทวีความดังก้องกังวาน เหมือนป่าทั้งป่ากำลังข่มขวัญเขา เขาพยายามหันหลังหนีแต่ทางรอบตัวถูกปิดตาย หมอกหนาปกคลุมทุกทางออก และรากไม้ขวางทางเดิน ทุกลมหายใจของเขากลายเป็นความตึงเครียดสุดขีด ทันใดนั้นแสงเล็กๆที่เขาเดินตามปรากฏชัดขึ้น มันเป็นยันเก่าที่สลักด้วยอักขระลึกลับ เมื่อเขาเอื้อมมือไปสัมผัส สายลมเย็นพัดแรง และเสียงคำรามของมหิงสาค่อยๆเงียบลง แต่เพียงครู่เดียว หมอกรอบตัวเขากลับหนาขึ้นอย่างรวดเร็ว และร่างดำสูงใหญ่ของมหิงสาปรากฏอีกครั้ง ดวงตาแดงฉายแสงราวกับไฟนรก มันไม่ได้โจมตีทันที แต่มันก้าวเข้ามาใกล้พร้อมเสียงกระซิบเบาๆ เจ้ากล้าหรือจะหนีความตายรออยู่ทุกฝีก้าว เขารวบรวมความกล้า มองเข้าไปในดวงตาแดงนั้น และก้าวเข้าสู่หมอกอย่างมั่นใจ รู้ดีว่านี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายในป่านรก และชะตากรรมของเขาอยู่ในมือของตัวเอง เขาก้าวเข้าไปในหมอกหนา ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด ยกเว้นเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัว หมอกค่อยๆแยกออก เผยให้เห็นร่างมหิงสาขนาดมหึมา ดวงตาแดงกำฉายแสงเหมือนไฟนรก มันไม่โจมตีทันที เพียงยืนเงียบมองเขา เหมือนกำลังทดสอบความกล้าของเขา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เขารู้ถ้าไม่ก้าวต่อไป เขาจะไม่มีวันรอด เขาเอื้อมมือไปสัมผัสยันลึกลับ แสงจางๆส่องออกมาจากยัน และทันใดนั้นมหิงสาเริ่มถอยหลัง เสียงคำรามแผ่วเบาลง ร่างดำของมันสั่นสะเทือนเหมือนถูกกำลังบางอย่างกดดัน หมอกรอบตัวค่อยๆจางลง เผยให้เห็นทางออกเล็กๆของป่า แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขา ราวกับประกาศว่ามันยังไม่จบ ความแค้นอาฆาตยังคงอยู่ และเขารู้ดีว่าหากวันใดเขากลับมา มหิงสาจะรอเขาอยู่เหมือนเดิม หัวใจเขาเต้นแรงแต่มีความกล้าเกิดขึ้น เขาก้าวออกจากป่านรก รู้สึกถึงความหวาดกลัวและความโล่งใจสลับกัน ป่านรกยังคงอยู่เบื้องหลัง และเสียงกระซิบเผ่าเบายังคงดังอยู่ เจ้าหนีไม่พ้นความแค้นนี้ยังไม่สิ้นสุด เขาหันกลับไปมองป่าอีกครั้ง แล้วเดินออกไปสู่โลกแห่งความจริง รู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นของความท้าทายครั้งใหม่ คืนหนึ่งหลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ในป่า เขาได้รับข่าวลือแปลกๆจากชาวบ้านใกล้ป่า ว่ามีร่องรอยสัตว์ประหลาดและเสียงคำรามยามค่ำคืน ดวงตาสีแดงปรากฏให้เห็นในความมืด และผู้ที่เข้าใกล้ป่าไม่เคยกลับมา หัวใจเขาเต้นแรง ความทรงจำในป่ากลับมาชัดเจน เสียงคำรามเสียงฝีเท้าและหมอกหนา มันไม่เคยหายไปจากจิตใจเขา แต่ครั้งนี้เขารู้สึกถึงบางอย่างต่างออกไป เหมือนป่ากำลังเรียกเขากลับ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหัวใจ เจ้ากล้าหรือจะหนี เขาตัดสินใจกลับไปยังป่า คราวนี้พร้อมกับอุปกรณ์และยันลึกลับหลายชิ้น ทุกฝีเท้าของเขาก้าวเข้าสู่ความมืด สายลมเย็นพัดผ่าน และหมอกหนาเคลื่อนตัวปกคลุมรอบตัว ทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉายแสงเรืองรอง มหิงสาไม่เพียงตัวเดียว แต่มีหลายร่างรวมตัวกัน เหมือนป่าทั้งป่าเต็มไปด้วยแค้นอาฆาต เขาหายใจแรง รู้ดีว่านี่คือการทดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของเขา ทุกฝีเท้าจะพาเข้าใกล้หรือพาไปสู่ความตาย และเสียงกระซิบเบาๆก้องอยู่ในหัว เจ้ากล้าหรือจะตายอยู่ที่นี่ หัวใจเขาเต้นแรง เขารวบรวมความกล้า ก้าวเข้าสู่หมอกหนาอีกครั้ง รู้ว่าครั้งนี้ไม่มีทางหนี และบททดสอบของป่านรกเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาก้าวเข้าสู่หมอกหนาอีกครั้ง ทุกก้าวทำให้ใบไม้และกิ่งไม้แตกกระจาย แต่เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นตามหลังเขาทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่ปรากฏตรงหน้า ดวงตาแดงกำฉายแสงราวกับไฟนรก มหิงสาหลายตัวรวมร่างเป็นหนึ่ง เสียงคำรามก้องกังวานเหมือนป่าทั้งป่ากำลังคำราม เขาหยุดชะงัก ความมืดและหมอกปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทาง แต่แสงเล็กๆที่เขาเคยตามมาเริ่มส่องชัดเจนอีกครั้ง มันเป็นยันลึกลับที่เขาพกติดตัวมา ราวกับป่ากำลังชี้ทางให้เขา มหิงสาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงคำรามต่ำๆสั่นสะเทือนหัวใจ เขารวบรวมความกล้า ยกมือไปสัมผัสยัน ทันใดนั้นแสงจากยันสว่างจ้า หมอกหนาเริ่มจางลง และร่างมหิงสาทั้งหลายถอยออก แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขา ราวกับประกาศว่าความแค้นยังไม่สิ้นสุด เขารู้ดีครั้งนี้เป็นเพียงบททดสอบขั้นแรก ป่านรกยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ และมหิงสารอเขาอยู่ทุกฝีก้าว หัวใจเขาเต้นแรง แต่ความกล้าเกิดขึ้น เขาก้าวเดินต่อไปในความมืด พร้อมกับรู้ว่าบททดสอบที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาก้าวลึกเข้าไปในป่าหมอกหนา ทุกเสียงรอบตัวดังชัดเจน ใบไม้สั่นสะเทือนเหมือนมีใครเดินผ่านเหนือศีรษะ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้า ดวงตาแดงกำฉายแสงเหมือนไฟนรก มหิงสาไม่ได้ยืนอยู่เพียงตัวเดียว มันเรียกเงามืดอีกหลายร่างให้รวมตัวกัน ร่างดำสูงหลายตัวโอบล้อมเขาไว้ เขาหายใจแรง ทุกฝีเท้าเหมือนถูกป่าดึงเอาไว้ แต่ทันใดนั้นแสงจากยันลึกลับในมือสว่างจ้า มันกระจายแสงออกไป ทำให้เงามืดบางส่วนถอยออก แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขาไม่ละสาย เสียงคำรามและเสียงฝีเท้าทวีความดังก้องกังวาน เหมือนป่าเองกำลังกรีดร้อง เขารู้แล้วบททดสอบของป่านรกเพิ่งเริ่มต้น และความตายยังอยู่ใกล้แค่เอื้อม เขารวบรวมความกล้า ก้าวเข้าสู่หมอกอีกครั้ง สายตาจับจ้องไปที่แสง และใจเต็มไปด้วยความรู้สึก นี่คือการเผชิญหน้ากับมหิงสาครั้งสุดท้าย และบททดสอบในป่านรกเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาก้าวเข้าสู่หมอกหนาอีกครั้ง ทุกฝีเท้าเหมือนถูกป่ากดทับ ใบไม้แตกกระจายใต้เท้า แต่เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นตามมาข้างหลังทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่โผล่ขึ้น ดวงตาแดงก่ำฉายแสงราวกับไฟนรก มหิงสาหลายตัวรวมร่างเป็นหนึ่ง เสียงคำรามก้องกังวานเหมือนป่าทั้งป่ากำลังข่มขวัญเขา หัวใจเขาเต้นแรง เขาหยุดชะงักมองไปที่แสงจากยันในมือ แสงสว่างนั้นกระจายออก ทำให้เงามืดบางส่วนถอยออก แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขาไม่ละสาย เขารู้ดีนี่คือบททดสอบขั้นสุดท้าย หากเขาก้าวพลาดความตายจะครอบงำ แต่เขาไม่ลังเล รวบรวมความกล้าก้าวต่อไปในหมอก ทันใดนั้นเสียงคำรามสูงแหลมดังขึ้น มหิงสาทั้งหลายพุ่งเข้ามา แต่แสงจากยันค่อยๆขยาย สร้างกำแพงสว่างกั้นระหว่างเขากับมหิงสา ร่างดำพุ่งเข้ามาแต่หยุดชะงัก เหมือนรู้สึกถึงพลังที่เขามีอยู่ เขาหายใจแรง และก้าวไปข้างหน้า หมอกค่อยๆจาง เผยให้เห็นทางออกจากป่า แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขาอยู่ และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น เจ้ารอดครั้งนี้แต่แค้นยังไม่สิ้นสุด เขาออกจากป่าได้สำเร็จ หัวใจเต้นแรงแต่มีความกล้าเกิดขึ้น เขารู้แล้วมหิงสาและแค้นอาฆาตในป่านรก จะรอเขาอยู่เสมอ และวันใดเขาจะต้องกลับไปเผชิญหน้าอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป แต่ความทรงจำในป่ายังคงตามหลอกหลอนเขา เสียงคำรามเสียงฝีเท้าและหมอกหนา มันยังคงชัดเจนในจิตใจทุกครั้งที่หลับ คืนหนึ่งเขาได้รับข่าวลือจากชาวบ้านใกล้ป่า ว่ามีดวงตาสีแดงปรากฏในความมืด และผู้ที่เข้าใกล้ป่าไม่เคยกลับออกมา หัวใจเขาเต้นแรง ความทรงจำเก่ากลับเข้ามาชัดเจน และเสียงกระซิบเบาๆก้องอยู่ในหัว เจ้ากล้าหรือจะหนี เขารู้ว่ามหิงสาและป่านรกยังไม่ปล่อยเขาไป ครั้งนี้เขาต้องกลับไปเผชิญหน้ามันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาพร้อมแล้ว พร้อมกับยันลึกลับหลายชิ้น และความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาก้าวเข้าสู่ป่า หมอกหนาปกคลุมรอบตัวเหมือนปกป้องความลับ ทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่ปรากฏขึ้น ดวงตาแดงฉายแสงเรืองรอง มหิงสาไม่ได้อยู่เพียงตัวเดียว มันเรียกเงามืดอีกหลายร่างให้รวมตัวกัน ร่างดำสูงหลายตัวโอบล้อมเขาไว้ หัวใจเขาเต้นแรง แต่เขารู้ดีนี่คือบททดสอบที่แท้จริง ทุกฝีก้าวจะเป็นการเผชิญหน้ากับแค้นอาฆาตที่ไม่สิ้นสุด และครั้งนี้เขาจะต้องเอาชนะมันให้ได้ หรือจะถูกกลืนไปกับป่านรกตลอดกาล เขาเดินลึกเข้าไปในหมอกหนา ทุกฝีเท้าเหมือนถูกป่าดึงเอาไว้ ใบไม้แตกกระจายใต้เท้า แต่เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นตามหลังทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ทันใดนั้นเงามืดสูงใหญ่โผล่ขึ้นตรงหน้า ดวงตาแดงก่ำฉายแสงเหมือนไฟนรก มหิงสาหลายตัวรวมร่างเป็นหนึ่ง เสียงคำรามก้องกังวานเหมือนป่าทั้งป่ากำลังข่มขวัญเขา หัวใจเขาเต้นแรง แต่เขาไม่ลังเล ยกมือไปสัมผัสยันลึกลับ แสงสว่างกระจายออกมา ทำให้เงามืดบางส่วนถอยออก แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขาไม่ละสาย เสียงคำรามและฝีเท้าทวีความดัง เหมือนป่าเองกำลังกรีดร้อง เขารู้แล้วบททดสอบในป่านรกเพิ่งเริ่มต้น และครั้งนี้เขาจะต้องต่อสู้ด้วยทุกความกล้า เขาก้าวเข้าไปในหมอกอีกครั้ง รู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเอง ร่างมหิงสาหลายตัวพุ่งเข้ามา แต่แสงจากยันขยายกว้างขึ้น สร้างกำแพงสว่างกั้นระหว่างเขากับมหิงสา หัวใจเขาเต้นแรง และเขาเดินต่อไป หมอกค่อยๆจาง เผยให้เห็นทางออกเล็กๆ แต่ดวงตาแดงยังจับจ้องเขาอยู่ และเสียงกระซิบเบาๆก้องอยู่ในหัว เจ้ารอดครั้งนี้แต่แค้นยังไม่สิ้นสุด เขารู้แล้วมหิงสาและป่านรก จะรอเขาอยู่เสมอ และวันใดเขาจะต้องกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้ง เขาก้าวออกมาจากหมอกหนา หัวใจเต้นแรงแต่มีความโล่งใจปนความหวาดกลัว ป่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงคำรามและเงามืด ตอนนี้เงียบสงัดราวกับป่ากำลังพักผ่อน ร่างมหิงสาที่เคยปรากฏไม่เห็นอีกแล้ว ดวงตาแดงฉายแสงเลือนรางเหมือนมันสัญญาว่าจะกลับมาเมื่อถึงเวลา เขาหายใจลึก รู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านร่าง และเสียงกระซิบเผ่าเบาเหมือนเตือนใจให้ระวังตลอดไป เขาหันกลับมองป่าอีกครั้ง หมอกหนาค่อยๆจางลง แต่สายตาเขายังจับจ้องไปที่ความมืดด้านใน รู้ดีว่าความแค้นและป่านรกนั้นยังคงอยู่ และเขาจะต้องระวังตัวเสมอ แต่ครั้งนี้เขารู้สึกถึงความกล้าและพลังในใจ ความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น เขาเดินออกจากป่าไปยังโลกแห่งความจริง พร้อมกับบทเรียนล้ำค่า ว่าบางสิ่งในโลกนี้ ไม่อาจมองเห็นด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจ และแม้มหิงสาจะรออยู่ในเงามืด เขาก็พร้อม ที่จะเผชิญหน้าหากวันใดมันกลับมา ป่านรกเงียบสงัดแต่ความแค้นยังคงคุกรุ่นอยู่ในความมืด